สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สงครามหมอลำ เมื่อพิมดาวจะขอขึ้นวงหมอลำที่เธอตั้งเองทำเอาชวินอึ้งไปเลยพานโกรธไปกันใหญ่ทำทีขู่กลับไปว่าผมจะขัดขวางคุณทุกวิถีทางไม่ให้คุณไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันเลยทีเดียวคอยดู ความบาดหมางของทั้งสองฝ่ายในครั้งนี้เกิดเป็นชนวนให้ต้องเปิดศึกกันในฐานะคู่แข่งและกลายเป็นศัตรูกัน ในขณะที่คำนาง อุ๋งอิง และป๊อตก็ต่างมาร่วมซ้อมร้องเพลงด้วยกัน โดยมีแอนนาคอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับรุ่นน้องหน้าใหม่ในวงการหมอลำ ระหว่างที่ซ้อมกันอยู่ ก็มีใครบางคนได้เห็นภาพคู่ของพิมดาวกับพีรชาอยู่ด้วยกันทำเหมือนสนิทสนมกันมาก ป้องจึงยื่นมือถือส่งให้วายุดูด้วยความตกใจ แอนนาก็เข้าไปดูภาพนั้นที่ถูกแฉลงโซเชียลด้วยเช่นกัน ทุกคนต่างเป็นห่วงพิมดาวเป็นอย่างมาก กับข่าวเสียหายที่เกิดขึ้น และคงหนีไม่พ้นฝีมือของพระแพง โดยก่อนหน้านี้ได้ส่งคนไปตามแอบถ่ายพิมดาวกับพีรชา เพื่อหวังดิสเครดิตทำลายชื่อเสียงของพิมดาวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ ว่าพิมดาวที่ยังไม่หย่ากับชวินแอบไปคบหากับพีรชา นักธุรกิจหนุ่มหล่อที่ต้องการใช้ชื่อเสียงของพิมดาวในการทำวงหมอลำใหม่ขึ้นมาด้วยกัน เมื่อจันเพนได้เห็นภาพคู่ของพิมดาวกับพีรชานักธุรกิจหนุ่มหล่อไฟแรงที่ถูกเผยแพร่กลายเป็นข่าวดังในโซเชียลก็ทำให้จันเพนตกใจอยู่ไม่น้อยไม่คิดว่าพิมดาวจะกล้าทำแบบนี้ วายุจึงต้องมาอธิบายให้จันเพนเข้าใจว่าพี่พิมพ์เขาจะไม่กลับมาอยู่วงหมอลำของเราแล้ว เขาจะตั้งวงหมอลำใหม่เอง พิรชาเขาเป็นนักธุรกิจที่ชวนพี่พิมพ์ไปร่วมทำวงหมอลำด้วย ไม่ได้มีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องเลยสักนิด ชวินที่ได้ยินก็ยิ่งหงุดหงิดพานโวยวายบอกแม่ของเขาไปว่า เขาอยากไปตั้งวงแข่งกับเรา ผมเองนี่แหละจะทำลายเขาเอง วายุที่ได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งไม่พอใจที่พี่ชายคิดจะทำลายพี่สะใภ้จึงโต้กลับไปว่า เขาไม่เคยทำร้ายอะไรพี่เลย ชวินที่ได้ฟังก็ยิ่งขุ่นเคืองหนัก จึงตอบกลับไปว่า มึงเป็นน้องกู มึงไปเข้าข้างคนอื่นได้ยังไงวะ วายุจึงสวนกลับทันควันไปว่า แต่เขาเป็นคนถูกนะพี่ พี่ต่างหากที่ทรยศเขา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งสองพี่น้องต่างขัดแย้งกันมากยิ่งขึ้น และดูเหมือนว่าเรื่องมันจะไม่จบง่ายๆ ซึ่งวายุเองก็ยังคงหาทางช่วยพิมพ์ดาวและปกป้องพิมพ์ดาวเอง ในขณะที่วายุก็ยังคงรักแอนนาอยู่แต่ก็ทำปากแข็งทั้งที่ลึกๆแล้วเขาก็ยังตัดใจจากแอนนาไม่ได้ นับวันความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ดูเหมือนจะยิ่งดีขึ้นทุกวันจังหวะที่แอนนากำลังดูคลิปบางอย่างเพื่อที่จะหาทางแฉพระแพงวายุก็เดินเข้ามาหาแบบไม่ทันตั้งตัวทำเอาแอนนาตกใจเผลอเสียหลักเกือบจะล้มดีที่วายุเข้ามาประคองเอาไว้ได้ทันสองคนต่างสบตากันราวกับคู่รักทำให้ความรู้สึกที่เคยดีต่อกันของทั้งคู่กลับมาแต่วายุก็ทำวางฟอร์มเหมือนไม่รู้สึกอะไรและคุยกันเรื่องข่าวของพิมดาวว่าจะหาทางช่วยพิมดาวยังไงดีเพราะตอนนี้ชวินพี่ชายของเขากำลังหาทางทำลายพิมดาวเพื่อไม่ให้มาตั้งวงหมอลำแข่งกับพวกเขา ส่วนชวินก็บุกไปหาเรื่องพิรชาถึงที่เพราะโกรธแค้นและทนไม่ได้ที่พิมดาวอดีตภรรยากำลังตั้งวงหมอลำร่วมกับพิรชาเพื่อมาแข่งกับตนโดยบอกไปว่าอย่าคิดว่าวงหมอลำใหม่ของคุณจะเกิดขึ้นมาได้ พิรชาที่ได้ฟังจึงสวนกลับไปว่า คนอย่างผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ชวินที่ได้ฟังแบบนี้ก็ยิ้มอย่างมีเลสไนและคิดว่าเดี๋ยวมึงได้เจอดีแน่คิดจะมาแข่งกับกูมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกกูนี่แหละจะทำลายมึงเอง ในขณะที่พระแพงก็อยากให้ตัวเองได้เข้ามามีส่วนในการบริหารวงหมอลำอย่างเต็มที่แต่ติดตรงที่ชวินยังไม่ยอมหย่ากับพิมดาวเธอจึงทำอะไรมากไม่ได้พระแพงจึงต้องใช้วิธีหว่านเสน่ห์เล่ห์กลเป่าหูชวินซะหน่อยไปว่า ถ้าพี่ให้พระแพงไปบริหารเนี่ยพระแพงจะทำให้เราดังกว่าเขาอย่างแน่นอน ชวินที่ได้ฟังก็เคลิบเคลิ้มหลงในคำพูดของพระแพงที่เธอใช้ขี้ผึ้งมหาเสน่ห์ทาไปที่ริมฝีปากพูดอะไรใครก็ต้องหลงหัวปักหัวปั๊ม ส่วนพิรชาก็เข้ามาปลอบใจพิมดาวที่กำลังเสียอกเสียใจเพราะหวั่นใจว่าจะทำวงหมอลำไม่สำเร็จเหตุเพราะมีมารอย่างชวินและพระแพงคอยรังควานขัดขวางอยู่ตลอดเวลาพิรชาจึงย้อนถามพิมดาวไปว่าคุณกลัวหรือเปล่าพิมดาวจึงบอกไปว่าเธอไม่กลัวพิรชาจับไหล่ของพิมดาวให้กำลังใจไปว่าถ้าคุณไม่กลัวผมก็ไม่กลัวเหมือนกัน พวกเขาสองคนจะสู้ไปด้วยกัน เมื่อพิรชาเห็นชวินหันมามองเขาด้วยท่าทางดูถูกเย้ยหยันว่าวงใหม่ของพิรชาไม่มีทางที่จะมาสู้วงหมอลำอันดับหนึ่งของเขาได้หรอกแต่แล้วระหว่างที่วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังซ้อมร้องเพลงเต้นกันอยู่นั้น จู่ๆมิกกี้ที่ขี้ฉาก็ดันมีเรื่องกับเทือง จนเป็นเหตุให้ต้องทะเลาะตบตีกันขึ้นภายในวง บิวก็ไม่วายตบตีกับพวกของเทืองด้วยเช่นกันทำให้คำนางที่เห็นก็ทนไม่ได้ เลยบุกเข้าไปช่วยพวกของเทือง และคว้ากระแป๋งน้ำสาดใส่บิวเข้าไปเต็มๆเพื่อให้บิวหยุดอาละวาดก่อความวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น บิวที่ถูกสาดน้ำใส่หน้าก็เปียกไปทั้งตัว จากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นภายในวง ที่มิกกี้มีเรื่องกับเจ๊เทืองทำให้ชวินไม่พอใจมาก เมื่อรู้ว่าเทืองเป็นคนต้นเรื่อง จึงตัดสินใจไล่เทืองออกจากวงทันที ทั้งที่ยังไม่ได้สืบสวนไต่ความจริง วายุที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของชวินจึงเข้ามาขัดขวาง จึงเกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงทำให้บรรยากาศภายในวงตึงเครียดขึ้นมากกว่าเดิม เนื่องจากชวินโดนพระแพงยุยง หวังกำจัดเทืองไปด้วยอีกคน เพื่อที่เธอจะได้มีโอกาสเข้ามาทำหน้าที่บริหารงานในวงหมอลำนี้ได้อย่างเต็มที่ ส่วนพิมดาวกับพิรชาก็ต่างช่วยกันคิดชื่อวงหมอลำขึ้นมาใหม่ทำให้สองคนมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ระหว่างที่ทานอาหารด้วยกัน พิรชาก็คอยเอาใจเช็ดปากที่เลอะกับพิมดาว จนทำให้ทั้งคู่เกิดมีความรู้สึกหวั่นไหวต่อกัน และต่างรู้สึกดีต่อกันโดยไม่รู้ตัว เมื่อพิมดาวกับพิรชาได้ตั้งชื่อวงหมอลำใหม่ขึ้นมาที่มีชื่อว่าอีสานพรศิลป์ และนำชื่อมาติดไว้ที่หน้าตึก นอกจากนี้ยังวางป้ายโปรโมททำการตลาดที่มีรูปของพิมดาวและพิรชาวางไว้ด้วย เพื่อหวังเรียกให้แฟนคลับผู้สนับสนุนมาจ้าง เพื่อไปร้องเพลงดังที่ต่างๆ เพราะตอนนี้เธอได้กลายเป็นนักร้องอิสระที่มีวงหมอลำใหม่เป็นของตัวเองแล้ว ทั้งพิมดาวและพิรชาต่างมีความหวังที่ทำให้ตัวเองมีความเจริญก้าวหน้า และสร้างชื่อเสียงให้กับธุรกิจของตัวเองอีกด้วย แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายอย่างที่คิด เมื่อชวินกับพระแพงที่รู้ว่าพิมดาวมาตั้งวงหมอลำใหม่กับพิรชา ก็สั่งให้คนบุกมาทำลายป้ายของพิมดาวกับพิรชาที่ตั้งอยู่หน้าบริษัท จนพังยับเยิน สร้างความตกใจให้กับพิมดาวและคำล่าเป็นอย่างมาก พิรชาที่เห็นก็ตะโกนห้ามให้หยุด แต่คนของพระแพงก็ยังไม่ยอมรามือง่ายๆ ยังคงเข้ามาหาเรื่องอีกจนได้ทำให้พิรชาต้องเข้าต่อสู้กันอย่างอุกอาจ จนคนของพระแพงแทบรับมือไม่ไหว จังหวะนั้นเอง ชวินกับพระแพงก็เข้ามาสมทบ ชักปืนขึ้นมาจะยิงขู่ขึ้นฟ้า พิมดาวกับพิรชาเข้าไปห้าม พิรชาปีเข้าไปจับมือของชวินที่ถือปืนเอาไว้เพื่อหวังไม่ให้ชวินก่อความวุ่นวายจนทั้งคู่ต่างยื้อยุดฉุดกระชากปืนกันอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งพิรชาใช้แรงบีบข้อมือของชวินจนปืนหลุดลงไปกองกับพื้นพิมดาวเข้าไปคว้าปืนและเล็งไปที่ชวินกับพระแพงเพื่อขู่ให้ทั้งสองคนกลับไปก่อนถ้าไม่อยากเสียชื่อเสียงก็กลับไปซะไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งความเอาผิดชวินข้อหาทำร้ายร่างกายและบุกรุก ชวินเจ็บใจมากจึงต้องยอมถอยกลับไปแต่ไม่ว่ายังไงพระแพงก็จะหาทางทำลายชีวิตของพิมดาวให้ได้อยู่ดีแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามนะครับหากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับผม